หมูสามชั้นผัด ดอกกระเทียมป่าผัดกับหมูสามชั้นจ้ะเนี่ย ผัดใส่ตับก็ได้จ้าถ้าใครไม่ชอบกินหมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะเนี่ย เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้ะ ไม่ยากจ้ะก็ผัดเหมือนผักทั่วไปบ้านเราจ้ะ สวัสดีค่ะ ผัดกระเทียมป่าหมูสามชั้นจ้ะ ดอกกระเทียมแล้วก็ใส่ใบด้วยหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มีหมูสามชั้น พริกใส่ให้สวยจ้ะ แล้วก็มีกระเทียมสับจ้ะ น้ำมันสำหรับผัด แล้วก็มี น้ำตาลผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยจ้ะ น้ำมันไม่ต้องใส่หลายจ้ะสัก2 ช้อนก็พอจ้ะ ใส่น้ำมัน แล้วก็เจียวกระเทียมจ้ะ เจียวกระเทียมพอหอมจ้ะ ใส่หมูลงไปจ้ะ ผัดหมูไปให้สุกจ้ะ แล้วก็จะได้ปรุงรสจ้ะ หมูสุกปรุงรสเลยจ้ะ ใส่น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ผัดให้ซอสเข้ากันจ้ะ แล้วก็ ใส่ผักจ้ะเพราะว่า ถ้าเราใส่ซอสกับลงไปแล้วก็ผัดน่ะ ผักแล้วมันจะเหี่ยวมากจ้ะ ใส่ใบนิดหนึ่งเนาะ สวยน่ากินเลย น่ากินจังเลย ชอบหวานก็เติมน้ำตาลหน่อยจ้ะ พอที่นี่ เอาแค่ผักสลุบสไลด์จ้ะเสร็จแล้ว ลองไปเก็บมาทำดูจ้ะอร่อยจ้ะหรือว่าจะใส่ตับก็ได้จ้ะเนาะแต่ฉันใส่หมูสามชั้นจ้ะ ตับไม่ค่อยชอบกิน <laughs> จ้าลองทำดูจ้ะง่ายๆนี่เขาผัดเหมือนผักบ้านเราทั่วไปจ้ะเนาะ เนี่ยกระเทียมป่าดอกกระเทียมป่าผัดหมูสามชั้นเสร็จแล้ว ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปจ้ะ ชอบก็กดชอบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า